เพิ่นอันซื้อให้บ่แม่ป้านี่ฮะ
โดย
อ๋อผู้ใหญ่ทางใดฮะ
ผู้ใหญ่ทาง น้องธงสาธุขอบหมกขอบใจหลายๆเด้อแม่ผู้ที่ซอยเข้ามากะ
โอ้ โดย
ขอให้มีสุขภาพเข้มแข็งแต่นี้ต่อไปก็ได้ คิดเงินให้ได้เงินถือทองให้ได้ทองคิดอันใดขอให้ได้ดังมกดังใจ แม่เอ้ยให้อยู่ดีมีแหงความเจ็บอย่าได้ไข้อย่ามี สาธุสาธุขอบหมกขอบใจธงเอ้ยให้เจ้าหั่งเจ้ามี ให้เจ้ามีสุขภาพเข้มแข็งแต่นี้ต่อไปก็ได้มาให้ข่าวดีป่ากะ ขอให้ได้โชคได้ลาภแต่นี้ต่อไปเหตุการณ์งานอะไรก็ขอให้ได้สมมัก
กราบสบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กันเบิดสุขุสุคนเด้อพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับบ่าวพามีอีกแล้วเนาะพี่น้องเนาะการหลังจากเราออกมาจากที่ดินปะนางคือว่าเพิ่นมาทางดินเพิ่นบ่หรือว่าจังใดพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าทางบ่าวพามีก็สิเข้าไปหาเพิ่นซะก่อนพี่น้องเอ้ย ป้าเพิ่นอัน ตัดผดไม้พี่น้องเอ้ยสิไปปกถ่านบ่หรือว่าจังใดเนาะอันนี้ อ่ะเดี๋ยวไปหาเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ย ป้าเพิ่นนี่ได้ที่ดินใหม่นี่แบบกุลุกกุกกัวอยู่พี่น้องเอ้ยอ่ะสบายดีไหมป้า
สบายดี
โดยสบายดีทางป่าบ่นี่ฮะ
โดย
ป้าพี่น้องเอ้ย จวดจ้าดอีหลีเพิ่นนี่ อ่ะขอนี่มักระเบิดน้ำป้าเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ย
อันนี้ หนีบใส่
อืม
ป้าบ่เป็นหนีบได้ป้าย่าน
ย่านบ่
ย่านแล้วมักระเบิดว่ะ
<laughs> โดย
ถ้ามีว่ามักระเบิดแล้วก็ป้าก็เลยย่านมันแตก
โดย กกหนาดพี่น้องเอ้ยอันนี้ พอลุงเพิ่นได้สปะ
ลุงเพิ่น ไปซื้อห้ำหมู
โอ
แล้วเพิ่นบ่ได้มา
้ โดยโดย
มืดผ้ามืดพ้นมาเช้านี่ค่ะ แล้วเพิ่นย่านพ้นตกแห้งว่ะมันไกลบ่อนไปซื้อห้ำกะ
โดย อันนี้เพิ่น ใกล้กันกับปะนางเลยเนาะป้าเนาะ โอ
โดย้
พี่น้องเอ้ยก็บ่ได้คิดบ่ได้ฝันเนาะว่าอันแม่ป้าเพิ่น สิมีผู้ใหญ่ใจบุญเนาะป้าเนาะ
บ่แล้วบ่ได้คิดบ่ได้พันแล้ว
อ่ะถามความรู้สึกแม่ป้าเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ย โดย ป้า แม่ป้าความรู้สึกแบบใดแม่ป้าที่ว่ามีผู้ใหญ่เพิ่นยื่นมือเข้ามาซอย
ความรู้สึกก็ดีใจหลาย เพราะว่าป้ามัน บุก
โดยเพิ่นอันซื้อให้บ่แม่ป้านี่ฮะ
โดย
อ๋อผู้ใหญ่ทางใดฮะ
ผู้ใหญ่ทาง น้องธง
โอ้ผู้ใหญ่ทางน้องธงหรือว่าแม่ฮักเพิ่นประมาณนี้บ่
ป้ายังบ่ฮู้ว่า
โอ้
ทางใดนะ
แบบ แบบที่แรกนี่อันเฮ็ดแนวใดซะอันเพิ่นซื้อให้แบบน้องธงบอกบ่หรือว่าจั่งใด
น้องธงไปให้ข่าว
โอ
ป้าช้วนขี้เลื่อยอยู่ป้าสิกองพื้นนะสิวางกองพื้น
โดยโดย โดย
น้องธงเพิ่นไปให้ข่าวเพิ่นว่า ป้าได้ข่าวดีแล้วว่าสิมีผู้ใหญ่ใจบุญซื้อที่ซื้อทางให้
โดย
ป้าก็เลยดีใจหลาย
ความรู้สึกอันตอนเพิ่นบอกหั้นเดะแม่ป้าแบบใดหะ
ความรู้สึกก็ดีใจแห้งแห้งนอนก็บ่หลับ
นอนบ่หลับ อ๋อ
โดย
แบบตื้นตันใจเนาะแม่ป้าเนาะ
ตื่นเต้นตื่นตามใจ
โดย
บ่เคยสิมีผัวสิมาซื้อดินซื้อดอนให้
โดย ก็เป็นนำบุญวาสนาที่ว่าเราทำความดีแม่ป้าเอ้ยเนาะแล้วก็
โดย
มื้อนี้คืออ่าบุญวาสนาโตที่ว่าแม่ป้าเคยช่วยเหลือคนผ่านมาหั้นนะ
โดย
เพิ่นก็ส่งผลให้มีผู้ใหญ่เพิ่นมองเห็นแม่ป้าเอ้ยเนาะ
โดย
ก็คือผู้ใหญ่ทางน้องธงเพิ่นก็บ่ได้ออกชื่อออกเสียงเนาะ อ๋อโดยโดย
โดย
อะกว้างเติบบ่แม่ป้านี่ฮะ
ทางนั้นยี่สิบสองเมตรก็คือว่า
อ๋อ
ทางนี้ห่างก็ยี่สิบห้าเมตร
ยี่สิบสองคูณยี่สิบห้า
โดย
ถือว่ากว้างเติบเนาะ
หน้าทางก็สิบเจ็ดสำคัญกับของปะนาง
โอ้ โดยโดยกว้างเติบพี่น้องเอ้ยเพื่อแบ่งครึ่งเนาะพี่น้องมาอยู่ใกล้พี่น้องบัดนี้ฮะ
โดย
คือแบบไล่เลี่ยกันบ่เพิ่นมาบอกข่าวอันของแม่ป้าบนกับของป้านางนี่
โดย
หั้นแหละอันถามเพิ่นเพิ่นเว้าว่านอนอ่าจนบ่หลับบ่กับป้าบนเพิ่นว่าดีใจเพิ่นว่ากลางคืนลุกมาพากันมาเว้า ก็
นั่งแอนกันเอื้อยกับน้องแอนกันในเตียงอ้อมแอมอ้อมแอม
อ๋อ โดยโดย
คืนบ้านหันจนพ้นห้ำยังไม่ได้ขึ้นนอน
ย้อนว่านอนบ่หลับดีใจ
ดีใจ
อ๋อ โดยโดยเราก็ดีใจนำป้าเอ้ย ก็เบิ่งตั้งแต่คลิปน้องธงเพิ่นแล้วก็สาวมีนาแต่ก่อนไปเบิ่งอยู่พุ่นบ่
โดยไปเบิ่งอยู่บ้านโพนซิม
อืม โดยโดยอันนั้นผัดมันไกลบ่หรือว่าจั่งใด
มันใกล้กะ แม่นเจ็ดลักผู้ได้แต่บ่อนป้าหันเผาถ่านไปฮอดบ่อนอันเพิ่นบุกเบิกเฮ็ดบ้านจัดสรร
โอ้ แม่นแม่นและอันนี้ก็แบบว่าเราก็ อ่าแบบส่ำพี่น้องกันเนาะลึงเคยกันอยู่หมู่บ้านสายบุญบัดนี้ก็มาอยู่ใกล้กัน
โดย โดย
โดย อันราคาเท่าใดนี่คะแม่ป้า
น้องธงว่าแปดหมื่นว่ะ
โอ้แปดหมื่นพี่น้องเอ้ยแพงพอสมควรเลยเนาะป้าเนาะ
โดย
โดยโดยถือว่าหน้าทางเลยพี่น้องเอ้ยป้าแม่ป้าพาเราเลาะเบิ่งแหน่หน่อยหนึ่ง อันนี้น่ะอ่าพากันทางของป้านางแหละสิมาซอยทางพี่อีกบ่
โดยสิเมื่อกินข้าวแหละ
โอ้ โดยโดย
ยันเป็นมื้ออื่นอีกแล้วบัดนี้
<laughs> กกผักขี้เหล็กทองแล้วก็กกเป้านี่ไว้ห่อยะนาง
โดย
<laughs>
ป้าเคยเอาห่อยานางขายแต่ตะกี้ป้าขายยานาง
โอ้
ห่อห่อเอาไปตองอันนี้แหละ
โดย บัดนี้คือคุมื้อนี้ก็ยังขายอยู่บ่แม่ป้าสมมุติว่า
ห่อแล้วก็ คุมื้อนี่ก็ คันบ่ได้เฮ็ดถ่านกับป้าเขาสิหันคืนใส่อันปลูกผักได้ได้ป้าได้อันเดินนะป้าสิปลูกผักเสริมพลังเสริมลาวผักแพรวผักบรพานี่แล้วก็สิเก็บยาหนอกยานางแถวนี่ตื่มกันแล้วก็สิไปตลาดกับพ่อลุง
โดย แม่น โดยแม่นแม่น
มันมาพี่นี่ย่านมันสิบ่มีบ่อนเฮ็ดถ่านหั้นนะเพราะว่าไม้เพิ่นก็ป่าดงเพิ่นเพิ่นก็หวงเด้
แม่นคืออยู่พี่มัน แม่น จักหน่อยนี่หลังเฮือนเจ้านี่เพิ่นสิเฮ็ดทางออกไปบรรทัดพู้นใดป้าเอ้ย
โดย
โดย
นะเพิ่นว่าเพิ่นจงทางได้
โอ้
จงทางสัตว์ออกพูดอีกเพิ่นว่า
นั่นแหละเนาะพี่น้องเอ้ย
นี่แหละเพียงนี่แหละเพียงลัก
ต่อกันกับของป้านางเลย
โดย
อ่าดีใจนำแม่ป้าเอ้ย
เพิ่นก็ มาทางนี้แหละ
แต่ก็โชคดีแนวหนึ่งได้บ่มีตอไม้ใหญ่ปานใด
โดย
<laughs> โดย
แต่ว่าทางป่าออกเบิดนี่จักสิว่าสิเห็นตอก็บ่จักแหละพะมี
โอ้
เห็นตอกับป้าสิขุดป้าสิให้ลุงขุด
โดยโดย ป้ากับป้ายากคิวแหละก็มีผลประโยชน์อยู่
โดย
เพราะว่าเฮาก็
ป้านางเอาเมื่อเผาถ่านได้
แม่นแม่น
ป้าหากะหากะวางกองมื้อนี้
โอ
หากะเลียนกองพื้นไว้
้ โดยมื้อนี้นี่มาทางดินก่อนบ่
โดย
<laughs> เพิ่นดีใจพี่น้องเอ้ย
มา มาทางดินป้านางแล้วก็ทางเลย
โอ้
น้องทงว่ามาแรงนี่ได้เพิ่นสิปงเงินกะ
โอ้มื้อแลงเพิ่นมาถอกเงิน
โดยเพราะว่าเจ้าของที่เพิ่นบ่อยู่เพิ่นบ่ว่างเด้เพิ่นไปการ
โดย <laughs> โดยได้ยินแม่ป้าเพิ่นเว้าหยอกกินนี่ว่าเพิ่นว่าคันเพิ่นบ่ถอกนี่ก็ป้าก็สิทางนะว่าเพิ่นดีใจ
ทางละดีใจบ่ทองก็สิทางป้าดีใจ
<laughs> โดย ดีใจโอ้ตอหน่อไม้เด้บ่ได้เฮ็ดได้ออกนี่แม่ป้าเอ้ย
เฮ็ดไหลเนาะ
โดย
เฮาเคยเก็บได้
โดยปะเลาะไปแถวแปลนพู้นแหละอ่ามาหาป้าบนพี่น้องเอ้ยป้าของน้องธงเพิ่นอันนี้ค่านี่บ่ป้าโอ้เจ้านี่ได้ทางคักแล้วนี่นะนี่นะ
เพิ่น
ออกนี่ก็ได้ออกหน้าให้ก็ได้เนาะ
เพิ่น โดยผู้เจ้าของที่เพิ่นว่าเพิ่นสิเฮ็ดทางเพิ่นว่า
โดย โอ้โดยโดยคักซ้ำพี่น้องเอ้ย
ก็เพียงนี้แหละนี่
โดยกว้างเลยป้าเอ้ยหั่นแหละเฮาก็ทางหน้าอันใกล้กับป้านางหั่นแหละ
โดย
ใกล้กันเลยบัดนี้
โดย
<laughs> เป็นหมู่เป็นพวกกันเนาะถือว่าเฮาเคยอยู่นำกันพี่น้องเอ้ย
โดยโดย้
โอ คักคักคักหลายคักหลายขานี่เนาะโอ้
โดย
ได้ฮอดสองหลังได้ป้าเอ้ย
โดย
ได้ฮอดสองสามพอแล้วคันว่าเฮาเฮ็ดซ้ำเฮาอันอยู่เนาะ
ลังน้อยเนาะ
โดย
ลังน้อย
อันนี้นี่เพิ่นสิจงทางบ่อันนี้
จังว่าเพิ่นว่าเพิ่นว่าอยากเอาไว้เฮ็ดทางเด้
โอ
มันผัดเศษอีกได้น้อยหนึ่ง
้ โดยโดยอันนี้คือทางออกพี่น้องเอ้ยเนาะทางออกไปพุ่นแหละทางใหญ่ไปบรรทัดยามบุญยามหยังนี่ย่างลัดไปได้พี่น้องเอ้ย
เพิ่นว่า หรือว่าเพิ่นยังสิขายอีกก็บ่จัก
<laughs>
มันหัก
โดย
มันแหลมน้อยๆทางนั้น้
โอ ราคานี่แปดหมื่นเนาะป้าเนาะ
โดย
ถือว่าพร้อมกันเลยพี่น้องเนาะกับป้าบนกับอ่าป้านางนี่แบบได้รับข่าวดีนี่พร้อมกันเลย
โดย โดย
บ้าไปใส่เด้น้องธงโดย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 
มาส่งน้องอนนท์และน้องอนนท์อยากนอนแหละ
<laughs> โอ้สะดวงเพิ่นผ่านแล้วบ่อันคนติดตามเพิ่นน่ะแม่ป้า
จักได้ป้าบ่จักได้
บ่จักบ่
บ่
<laughs> โดย
ป้าบ่ฮู้ว่าได้เท่าไรเท่าไร
เบิ่งอยู่เบิ่งนำคลิปสาวดวงสาวมีนาแหละกับคลิปน้องธงแหละเพิ่นลงว่าอ้าว่าแม่ป้าเพิ่นได้ที่ดินเลยนี่ก็เลยเข้ามาแสดงความดีใจนำมื้อนี้
โดย โดย
<laughs> โดยน้องลาตี้ก็เข้ามาอยู่บ่
ป้า เข้ามาอยู่เพิ่นฮักเมื่อเมื่อกี้นี่
โอ้โดยโดย
ก็
คักอีหลีพี่น้องเอ้ย
ผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นก็อยากให้อยู่ใกล้ป้านาง
แม่น
เพิ่นบ่อยากให้อยู่ไกลพี่นาง
แม่นแม่น
เพิ่นก็เลยให้อยู่ใกล้กัน
โดยนั่นแหละทางป้าบนและก็น้องธงป้านางพี่น้องเอ้ย
น้องพามีก็อยู่นำกันใกล้ๆ
แม่น ซุมเฮาล้วนแล้วแต่อยู่นำกันเนาะแม่ป้าเนาะ
อยู่นำกันไปตลอดเนาะ
แม่นกะ
ยับหันก็ยับน้ำยับนี่ก็ยับน้ำไปอยู่ใช้ก็อยู่นำกันแล้วก็
แม่น คือเห็นแบบมีผู้ใหญ่เพิ่นช่วยแบบนี้ก็ดีใจได้แม่ป้าเอ้ยเพราะว่าเฮาอยู่นำกันแบบต่างคนต่างไปเรื่อยๆว่าซี่ซะเนาะผ่านมาแล้วก็มีผู้ใหญ่เพิ่นมาช่วยหั้นนะ
ดีใจ โดย โดย
ดีใจเฮาก็บัดนี้ก็สิมาอยู่นำกันแล้ว
ป้า ป้าก็ดีใจคือกันมาอยู่ใกล้น้องพามี
โดย
น้องธงป้าก็ดีใจเพราะบ่เคย
<laughs> แม่นนั่นแหละ
ผาดพากกันมาตั้งแต่ใด
แม่นแม่นผัดภาคกันเนาะแล้วก็แบบมาอยู่นำกันอีกบัดนี้
หยุด โดย
นั่นแหละแนวใด
ไปอยู่ทางใดก็ไปนำกันไปเอาพื้นเอาลัวก็ไปนำกัน
โดยแต่บัดนี้คันคือซุมเฮามาอยู่แบบนี้แม่ป้าแต่เฮาก็คือสิบ่ได้เฮ็ดได้ถ่านบัดนี้นะ
โดย
โดยคันว่าคันว่าเปลี่ยนอาชีพก็ประมาณขายผักขายหยังคือแม่ป้าเว้าหั้นแหละ
ขายหญ้าและขายผักแม่ป้าว่า
แต่ว่าถ่านนี่เฮาสิเฮ็ดบ่ได้พี่น้องเอ้ยเพราะว่า
พอมันใกล้บ้านเพิ่นเด้
แม่นใกล้บ้านแล้วก็ใกล้บรรทัด
ไม้ป่ากับเพิ่นเป็นของเพิ่นเด้เพิ่นห่วงห้ามเด้
แม่นแม่น อีกอย่างก็บ่มีบ่อนจูดว่าซี่ซะเนาะ
อืมซื้อก็บ่มีบ่อนซื้อบัดนี้เฮาอยู่ไกลหมู่
แม่น เพราะว่าเราเป็นดินจัดสรรนี่
แม่น
ยากเด้พี่น้องเอ้ยสะดวกสบายได้น้ำนี่ใกล้บรรทัดนี่
โดย
ใช้ฟืนใช้ไฟพี่น้องเนาะเพิ่นก็เน่งให้เลยพี่น้องเอ้ยแต่ว่าเรามีงบมีหยังเนาะดึงลงมาใส่เรือนเลยพี่น้องเอ้ยคักหลายคักหลายหมู่บ้านสายบุญมาแต่เช้าเอารถไถมาพร้อมบ่
โดย โดย
อ๋อ
รถไถมาแล้วลูกก็ยังสากโทรศัพท์ลิ้นโทรศัพท์เฮือนน้องธงพู้
<laughs> โดย
ขี้อายลูกกะ
โอ้
ให้เข้ากล้องก็บ่เข้า
โดยโดย
บ้านแรงมานี่ก็ไปหำไป ไปอัน ซื้อ
หั้นแหละ
บาลีที่ซื้อที่ดินให้ป้านาง
โดยเพิ่นอายบางเทื่อก็
เพิ่นละว่าบ่ได้ไปแล้วแหละเจ้ากับอานาง
อายหั้นแหละแม่ป้าเอ้ย <laughs> โดย
เพิ่นว่าอานางเพิ่นว่า
โอ้เอิ้นแม่หั้นบ่
เออเอิ้นแม่นะเอิ้นอานาง
โดย
เอิ้นป้านะเอิ้นแม่
โดยหั้นแหละเราก็บอกอยู่ป้านางเพิ่นก็ป้าก็ต้องเข้าใจเพิ่นเด้อป้าเด้อว่าคือเราห่างหายจากเพิ่นก็โดนเนาะป้าเนาะ
โดย
สิให้เพิ่นเอิ้นแม่เลยก็บ่ได้หั้นนะแต่ว่าก็
เพิ่นบ่เอิ้นนะ
แต่ว่าคำเป็นแม่หั้นก็คือแม่คือเก่าเราว่าหั้นนะ
โดย
โดย แต่เพิ่นอาจจะบ่ชินเนาะเพิ่นก็เอิ้นแม่ป้าบนไปเด้พี่น้องเอ้ยแม่
แม่ แม่เอิ้นข่อย
ก็คือกับเราเอิ้นแม่เฒ่าเราหั้นแหละป้าเอ้ย
เต็มชบเต็มปาก แม่น
เคยอยู่นำผู้ใดแต่น้อยก็เอิ้นผู้นั้น
แม่น
แต่ว่าคำว่าแม่พี่น้องเอ้ยถึงว่าสิอยู่ไสก็นับถือคือเก่า
แม่นเพิ่นก็อาอยู่หั่นแหละ
โดย <laughs>
คันอยากอยากได้เงินก็ ให้แน่อนางเงิน
โดย
เฮาว่าแม่เจ้าได้หำจะช่วยเอิ้นอาแม่ได้เฮาว่ะ มันแล้วแหละอานางเราน้อยใจได้แม่ว่าเจ้าหักบ่เอิ้นแม่
<laughs> โดย
บ่ได้เฮาบ่ได้อยากเอิ้น
<laughs>
เฮาจะเอิ้นเจ้าพี่เป็นแม่
โดย
อันนั้นอานาง เฮาก็อานางหั่นแหละ
นั่นแหละ คือว่าแหละเนาะแต่น้อยๆพู้น
อืม
ทางแม่ป้าเพิ่นเลี้ยงพี่น้องเอ้ย
น้อยๆพุ่นแหละแต่สองปี
โดย จั่งใดเนาะด้วยความทุกข์ยากลำบากไผก็ไปหาเงินหาทองพี่น้องเอ้ยไปบ้านเพิ่นเมืองเพิ่นเนาะเพื่อจะมาได้บ่แม่นง่าย
แม่น อืม แม่นหั่นแหละ ไปมีหนังเขียนหนังสือคือคู่มื้อนี่
โดย แม่นสมัยแต่กี้ขี่เรือน้อยบ่
ไปแต่เก่า โดย
เพิ่นก็ยังบ่ทันห้ามคือคุมื้อนี้เนาะป้าเนาะ
โดย
ไปแต่กี้ก็
ไปน้ำรถเมาว่ะ
โอ
แต่เก่าป้าก็บ่เคยไปดอก
้ <laughs> โดย
หากเพิ่นว่าเอาไปรถเมา
โดยโดย
ผู้ใดไปก็มีแต่ไปรถเมาว่ะ
แม่น อันนี้ต้นหนาดแด้นี่
ต้นนานแหละ
พวกเพิ่นอยู่ไผอยู่หยังเนาะอยู่กำ
เฮา โดย
ออกลูกใหม่นี่ ไปห่มพี่น้องเอ้ยใบหนาดใบเป้าหอม
ห่มหัวห่มหางนะ เฮาบ่ตัดมันก็แห้งใหญ่เลย
แม่นแม่น
ใหญ่ออกใหญ่ออก
อ้ามีแต่ว่าบ่มีถ่านอันให้ปกเนาะป้าเนาะบัดนี้
โดย
ถ้ามีถ่านให้ปกนี่คักเลยพี่น้องเอ้ย
คันป้ากองทันนี่ป้ามาเอาในนี่โลดแหละ
<laughs> โดย
นี่ป้ามาหากเอากองมานี่
อืม ผ้าเพิ่นก็เข้าซ้ำ
ทางให้มันต่ำมันแล้วก็เสียเอาได้
โดยแม่นแม่น
ทำไม เสียเอาอะไรคันเฮาบ่เสียมันก็ บ่อันนั้น เสียก็ยังขึ้นอยู่ เฮาหักเสียให้มันแปลนไปนำ
โดย
เฮาจะปลูกนั่นปลูกนี่เด้
แม่นเพราะว่าป้าเพิ่นมักปลูกได้พี่น้องพ่อลุงเพิ่นลุงอ่าลุงแหล่หั้นแหละเนาะ
แม่น
ลุงของน้องธงนี่เพราะว่าเราเคยอยู่นำเพิ่นเพิ่นเป็นคนมักปลูกพี่น้องเอ้ย ปลูกผังปลูก
มันหุงเพิ่นดกๆได้เดี๋ยวนี้นะ
โอ้
เจ้าอยากตำจะไปเอาได้พามี
โดย โดยโดยป้า
ป้าบ่ได้ขึ้นเทิงอ่ะป้าบ่ได้ไปเฮือนเจ้า
โดย
มันบ่ได้เวลา
แม่นแหละป้าเอ้ย
หันว่าอยากตำแล้วก็
<laughs>
ไปปิดเอาเมื่อตำ
แม่นขอบใจหลายๆ
เขานั่งดวงหันตำเรื่อย
<laughs> โดย
กับปะนาง
โอ้แมงมันบ่อันนั้นหรือแมงหยังอะนะ
ใช่ดูมันตักแตนบ่
โชคดีเด้บ่มีตอป้าเอ้ย
โดย
โชคดีอยู่บ่มีตอถือว่าอันดินเพียง เจาะน้ำเจาะในนี่สะดวกสบายพี่น้องเอ้ยคักหลายอ่ะโอเคแหละแม่ป้าเอ้ยยันว่าอยากเมื่อเนาะ
โดย
มื้อนี้ก็มาแสดงความดีใจนำ
โดยโดย
อ่ะสุดท้ายนี้เราก็อยากให้แม่ป้าขอบบุญขอบคุณในเด้อเนาะทางแม่เพิ่นผู้เพิ่นช่วยเข้ามาแหละเพิ่นอาจเบิ่งอยู่แม่ป้าเอ้ย
โดย
โดยอ่ะยกมือขอบบุญขอบคุณเพิ่นในเด้อเนาะโดย
สาธุขอบหมกขอบใจหลายๆเด้อแม่ผู้ที่ซอยเข้ามากะ
โดย
ขอให้มีสุขภาพเข้มแข็งแต่นี้ต่อไปก็ได้คิดเงินให้ได้เงินถือทองให้ได้ทองคิดอันใดขอให้ได้ดังมกดังใจแม่เอ้ยให้อยู่ดีมีแฮงความเจ็บอย่าได้ไข้อย่ามีสาธุสาธุขอบหมกขอบใจทงเอ้ยให้เจ้าหั่งเจ้ามีให้เจ้ามีสุขภาพเข้มแข็งแต่นี้ต่อไปก็ได้มาให้ข่าวดีป่ากะขอให้ได้โชคได้ลาภแต่นี้ต่อไปเหตุการณ์งานอะไรก็ขอให้ได้สมหมักสมหวังเด้อ
สา
สาธุป้าก็ว่าบ่อยากเป็น
ธุ โดยโดยอ่ะแม่ป้าจังได้ก็กลับก่อนเด้อเนาะสบายดีแม่ป้า
โอ้ย โดยโดย
<laughs> โดยโดยอ่ะโอเคพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็มาแสดงความดีใจนำป้าบนเนาะพี่น้องเนาะป้าของน้องสายธงเฮาหั้นแหละพี่น้องเอ้ยที่ว่ามีแม่ใจดีเนาะเพิ่นก็บ่ประสงค์ออกชื่อออกนามพ่อแม่พี่น้องเอ้ยได้ซื้อที่ดินให้เพิ่นราคา แปดหมื่น พี่น้องเอ้ยของป้านางใกล้กันเลยอ่าได้อยู่กันอยู่ที่หมู่บ้านไซบุญนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะถือว่าโอ้อบอุ่นหลายพี่น้องเอ้ยแม่ป้าเพิ่นก็มาถากมาทางเนาะอ่าถือว่าเป็นบุญกุศลเพิ่นพี่น้องเอ้ยที่ว่าเพิ่นอ่าช่วยเหลือเนาะพี่น้องเนาะอ่าเพื่อนมนุษย์ด้วยกันที่ว่าตกทุกข์ได้ยากอย่างเช่นก็คืออ่าน้องสายธงพ่อแม่พี่น้องเอ้ยต่อมาก็คือป้านางและก็หลายๆคนนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะที่แม่ป้าเพิ่นมีน้ำจิตน้ำใจช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องเอ้ยกับบุญกุศลเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะอาจึงได้คลิปนี้พ่อแม่พี่น้องบ่าวพามีกะสิขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้เด้อเนาะต้องขอกราบขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคนเด้อพ่อแม่พี่น้องที่ติดตามทางหมู่บ้านสายบุญเฮานี่แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้กะลาไปแล้วพ่อแม่พี่น้องสบายดีสบายดี